สวัสดีครับพบกับโค้ชเอกนะครับ วันนี้ผมจะมา 10 อันดับ Application ที่ใหญ่ที่สุดของโลกรวมถึงแอปใหญ่กว่าโลกนั่นเองครับ คือรายละเอียดกันดีกว่าว่า น้ำหนักของ Application ไหนว่าจะใหญ่กว่ากันดีกว่าครับ สำหรับพี่น้องมีความคิดสงสัยนะครับว่าน้ำหนักของ Application นี้เท่าไหร่ ถามว่า 50 ครับ ไปดูกันเลยดีกว่าครับ เริ่มจากแอปแรกคือแอป YouTube นะครับที่เป็น Application ที่ใช้บริการมากดีกว่าครับ ซึ่งแอปนี้นะครับจะมีตัวเลขว่าเป็น น้ำหนักเท่าไหร่ไปดูกันเลยดีกว่าครับ
ส่วน Application YouTube นะครับ ซึ่งเป็นแอปคลิปวิดีโอ มีทั้งหมด 3 อย่างคือทั้งคลิปหลัก ไลฟ์สด แล้วก็ YouTube Short ครับ ส่วนน้ำหนักรวมนะครับอยู่ที่ 50 กิโลกรัมนะครับ เท่ากับแต่ว่าอาจจะมีขนาดที่ไม่ได้ใหญ่พอนะครับ ซึ่งเท่ากับตึกแต่จริงๆแล้วก็ไม่ค่อยถึงเท่าไหร่นะครับ ซึ่งน้ำหนัก 50 กิโลกรัมนะครับผมประมาณนั้นนะครับผม คือเท่าประมาณนี้นะครับ
แอปที่2คือ Spotify นะครับซึ่งเป็นแอปเพลงที่เปิดใช้บริการทั่วโลกครับ ที่สามารถฟังเพลงออฟไลน์นะครับ แต่ว่าอาจจะไม่มีคลิปวิดีโอนะ ผมยังไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ก็น่าจะรองรับได้อีกเพิ่มขึ้น
สำหรับแอป Spotify นะครับ ซึ่งเป็นแอปเพลงที่ฟังเพลงออนไลน์นะครับ ซึ่งสามารถใช้บริการแบบเรียลไทม์ซึ่งสามารถออฟไลน์ฟังเพลงได้ครับ แต่ว่าน้ำหนักของแอป Spotify นะครับ สามารถใช้ได้นะครับ แต่ว่าน้ำหนักประมาณอยู่ที่ประมาณ 50 กิโลกรัมนะครับ ซึ่งเท่ากับน้ำหนักของ YouTube เลยทีเดียว ส่วนรองรับระบบปฏิบัติการ Android 5.0 ครับ ก็อาจจะเบาเท่ากันนิดนึง
แอปที่3 Netflix ครับซึ่งเป็นแอปบริการสตรีมมิ่งหนังออนไลน์นะครับ ที่ได้รับความนิยมจากทั่วโลกครับ ความนิยม ทั่วโลกครับ โดยสามารถบริการดูได้ครับซึ่งน้ำหนักมันเท่าไหร่ครับผม
Application Netflix ครับ จะมีน้ำหนักเยอะกว่า YouTube นะครับ ซึ่งที่แท้จริงแล้วเป็นแอป ที่สามารถรองรับ ภาพยนตร์ที่เข้ามาใหม่ได้นะครับ และใช้บริการสตรีมมิ่งดูหนังออนไลน์ ราคาที่ ตามเอาไว้ครับ น้ำหนักของ Application Netflix อยู่ที่ประมาณ 60 กิโลกรัมนะครับ ก็สูงกว่า YouTube ตั้งเยอะเลย
Application ตัวต่อไปนะครับก็คือ Application ที่ นี่คือ แผนที่นะครับ ซึ่งผู้บริหารงานโดย Google LLC นะครับ น้ำหนักของมันจะต่างกันอย่างไรนะครับ เดี๋ยวผมเท่ากันดูกันแบบชัดๆกันเลยนะครับ
แอปแผนที่หรือ Google Map นะครับ ซึ่งเป็น Application สำหรับการใช้แผนที่สามารถดาวน์โหลดออฟไลน์ ต้องใช้ไฟล์ขนาดเทียบเท่ากับการใช้บริการนะครับ สามารถเดินทางไปกลับได้ครับ ส่วนน้ำหนักของ Google แผนที่หรือ Application แผนที่จาก Google LLC คาดว่าน้ำหนักจะเท่ากับ Netflix ประมาณ 60 กิโลกรัมเท่ากันเลยนะครับผม
แอปนี้มีชื่อว่า GSB หรือแอปของธนาคารออมสินครับ ซึ่งเป็น Application นะครับ มีน้ำหนักเยอะกว่า YouTube หรือแม้กระทั่ง Netflix แผนที่อีก ซึ่งแอปนี้มันสามารถรองรับได้เฉพาะ Android บางส่วน เป็น Android 5.0 ขึ้นไปยังใช้บริการได้ครับ
สำหรับ Application GSB หรือ Application ธนาคารออมสินสามารถฝากเงินได้สะดวกกว่าแอปอื่นครับ ส่วนผู้ใช้บริการสามารถใช้บริการได้ แต่ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงอะไรก็แล้วแต่นะครับ น้ำหนักของ Application GSB แอปนี้ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 120 กิโลกรัมครับผม
Application ต่อไปก็คือแอปกรุงไทย Next นั่นเองหรือว่าแอปธนาคารกรุงไทยครับ ซึ่งเป็น Application ที่น้ำหนักเยอะเท่ากับแอปของธนาคารออมสินครับ แล้วมันจะแตกต่างกันอย่างไรครับ ไปดูกันเลยครับ
สำหรับ Application กรุงไทย Next ครับ ซึ่งเป็น Application ที่น้ำหนักเทียบเท่ากับแอปธนาคารออมสินครับ ส่วนน้ำหนักของแอปนี้นะครับก็อยู่ที่ประมาณ 120 กิโลกรัม ถือว่าเยอะมากนะครับ แต่รองรับประชากรที่ใช้บริการได้สูงสุดนะครับ ส่วนระบบปฏิบัติการ Android 5.0 ก็ยังใช้งานตามปกติครับ แต่ว่าระดับความปลอดภัยยังไม่ได้อัปเดตนะครับผม
Application ต่อไปครับที่น้ำหนักเยอะที่สุดคือ SCB Easy นะครับ ซึ่งเป็น Application ที่เป็นการเงินและมีระดับความปลอดภัยสูงที่สุด เป็นแอปเดียวนะครับ และทำรายได้มหาศาล ถือว่ายิ่งมันจะใหญ่ขึ้นมากกว่าเดิมอีกนะฮะ
สำหรับ Application คือ SCB Easy นะครับ เป็น Application ที่ใช้ไฟล์ขนาดใหญ่มากมาและใหญ่กว่าตึกซะอีกนะครับ ซึ่งน้ำหนักของ SCB Easy อยู่ที่ประมาณ 350 กรัมนะครับ และไฟล์มันใหญ่ขึ้นนะครับผม น้ำหนักก็เยอะมากนะครับผม รองรับระบบปฏิบัติการใน Android เวอร์ชันปัจจุบันคือ Android 7.0 DX เวอร์ชันนะครับ ก็มันต้องใช้ระดับความปลอดภัย แต่เวลาซื้อเครื่องใหม่หรือมือถือเครื่องใหม่ เขาจำกัดได้แค่1เครื่องเท่านั้นครับ
Application ต่อมาที่มันใหญ่กว่าเดิมซะอีกก็คือ iQIYI นั่นเองครับ ซึ่งเป็นแอปดูหนังออนไลน์นะครับ แต่ว่าไม่สามารถตั้งค่าระดับความคมชัดได้ เพราะว่าใหญ่กว่า SCP ตั้งเยอะเลย
สำหรับ Application iQIYI ครับ เป็นแอปดูหนังออนไลน์ ซีรีส์ภาพยนตร์การ์ตูนนะครับ ส่วนน้ำหนักถือว่าเยอะมากๆนะครับ อยู่ที่ประมาณ 450K น่าจะจำไม่ผิดนะ ซึ่งน้ำหนักมันจะเยอะนะครับ และใหญ่ด้วยนะครับ ถ้าใครใช้มือถือรุ่นเก่าอาจจะไม่รองรับ iQIYI นะครับ เพราะว่ามันใช้เฟรมเป็น 1080p ซึ่งดังนั้นอาจจะไม่เหมาะกับการแอปนี้ครับ ฉะนั้นต้องใช้รุ่นนั้นใหญ่กว่าเดิม
Application ต่อไปที่ว่าใหญ่ใหญ่ชิบหายเลยครับกับ TikTok นะครับ เป็นแอปดาวรุ่ง TikTok ที่น้ำหนักเยอะที่สุดนะครับ และใหญ่กว่าตึกด้วยนะครับ
สำหรับ Application TikTok นะครับ ซึ่งเป็น Application ที่เรียกว่าไฟล์ขนาดใหญ่นะครับ ใหญ่กว่าโลกนะครับ ซึ่งน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 4,500 ถึง 500 5,000K นะครับ เนื่องจากว่าแอปคลิปวิดีโอสั้นๆ มันมีฟีเจอร์เยอะมหากาฬมากนะครับ ซึ่งเนื่องจากว่า TikTok เนี่ยใหญ่กว่าโลกซะอีกนะครับ จะใหญ่ก็คงว่าจะใหญ่กว่าขนาดนั้นเลยนะครับ ว่า TikTok อาจจะดูใหญ่กว่าเดิมอีกนะฮะ
ไปครับอันดับที่1นะครับก็คือ Application ที่เรียกว่าโคตรใหญ่ ใหญ่มากๆนะครับผมก็คือ Shopee นั่นเองครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ย Shopee มีการอัปเดตและเปลี่ยนแปลงบ่อยมากที่สุด เนื่องจากว่าแพลตฟอร์มมันใหญ่ เพราะว่าเป็นบริษัท Sea ของสิงคโปร์ครับ ได้สร้าง Application ที่มีน้ำหนักมหาศาล และใหญ่กว่าโลกใหญ่ทั้งจักรวาลเลยทีเดียว
Shopee นะครับ ซึ่งเป็นแอปสั่งของออนไลน์ที่มีน้ำหนักมหาศาลมหากาฬนะครับ ไฟล์ของ Shopee ใหญ่กว่าโลกซะอีกนะครับ ซึ่ง Application นี้นะครับสามารถใช้งานในฟีเจอร์เฉพาะสมาร์ทโฟนบางรุ่นที่กำหนดเท่านั้นนะครับ รองรับระบบปฏิบัติการ Android 6.0 DX นะครับผม แอปนี้จะใหญ่กว่าโลกซะอีกครับ ส่วนน้ำหนักก็คือว่า Infinity เลยครับ ใหญ่กว่าตึกใหญ่กว่าโลกมหากาฬเลยนะครับผม มันมีฟังก์ชันอะไรกันบ้าง ในการชำระเงินค่อนข้างจะยากด้วย มีทั้งฟังก์ชันเกี่ยวกับ Shopee Price และก็จะมีฟังก์ชันเกี่ยวกับพวกกิจกรรมของทาง Shopee นะครับ แล้วก็มีไลฟ์สดอีกด้วยนะครับ ปัจจุบันนี้ Shopee Fit ถูกหยุดให้บริการ แต่ยังสามารถบริการใน Shopee Price กับ Shopee Live ทั้ง 3 อย่างนี้ได้นั่นเอง เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ 10 Application ที่น้ำหนักเยอะที่สุดของโลกนะครับ แสดงว่า Shopee เนี่ยแอปของเขาเนี่ยใหญ่กว่าโลก ใหญ่กว่าดวงอาทิตย์ซะอีกครับ โอ้โห ใหญ่พี่เปิ้ลครับ ถ้าชอบนะครับ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ให้กับเราด้วยครับ ให้กำลังใจต่อไป เดี๋ยวคลิปหน้าจะมีคลิปอะไรครับสำหรับวันนี้ขอลาตัวไปก่อน บ๊ายบายครับ